อ่ะฐานนี้นะครับทาซานโซข้ามคลอง น่าจะเป็นฐานที่มวนนะครับเพราะว่า สภาพอากาศร้อนๆสภาพอากาศร้อนๆครับ กับบรรยากาศนี่นะครับบรรยากาศน้ำน้ำ เล็กน้อยนะสิมักนะครับนี่
เสื้อเสื้อเนี่ยมันตามโพด
มาเบิงนะครับมาเบิงความมวลของเด็กน้อยนะครับ
วิทยาวุฒิ บัวสมพร้อมที่จะรับการทดสอบแล้วครับ เรียบอาวุธ ตามระเบียบครับ
อ่ะลองแล้วครับมาแล้วทีนี้ จะผ่านหรือไม่ผ่านรอดูนะครับ โอ้ ประเดิมครับประเดิม ประเดิมคนแรกกระตุ้มเลยเนาะครับเนาะ โอ้ อืม อ๋อถือว่าผ่านด้วยดีนะครับนี่ บ่ตกครับบ่ตก อ๋อผู้ชายนี่เก่งนะครับนี่ผู้ชายเก่งนะครับนี่ ว้าว อ่าขึ้นอยู่กับเทคนิคครับขึ้นอยู่กับเทคนิควิธีการ โอ้ บ่ได้แกล้งด้วยครับนี่โดดลงโดดลงน้ำเลย โอ้ยกำลังไปได้สวยนะครับนี่ อ่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านนะครับนี่คนนี้ เปียกขานิดหน่อย โอ้แจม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  นี่ ผู้เขาคล่องตัวนะครับผู้เขาคล่องตัวนี่ โอ้ ผู้มีน้ำหนักหลายแน่ครับสิยากแน่ โอ้ เมียบเลยครับเมียบเลย โอ้ โอ้ โอ้เก่งเก่งเก่งคนนี้เก่งครับ สุดยอดครับสุดยอดความมวลครับ นิดเดียวนิดเดียว อ่ามาดูตัวเล็กครับตัวเล็ก เออ นี่เยี่ยมเลยครับ <laughs> เอามาเบิ่ง คนนี้จีถึงอยู่บ่ครับ <laughs> อ่ามาดูคนสุดท้ายครับคนสุดท้าย โอ้เอาปิดท้ายด้วย ความสนุกสนานนะครับ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด ความม่วนครับความม่วนของเด็กน้อยครับ